คงไม่มีใครอยากให้ตัวเองเป็นผู้เสียหาย แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้ว เราต้องตั้งสติเพื่อจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้น และย้ำกับตัวเองเสมอว่าเรายังมีคุณค่า คุณค่าของเราไม่ได้สูญเสียไปกับเหตุการณ์นี้ และสิ่งที่ต้องทำเมื่อโดนคุกคามคือ อย่าอาบน้ำชำระร่างกาย และรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลภายใน 24 ชั่วโมง พร้อมแจ้งว่าถูกกระทำความรุนแรงทางเพศ คุณหมอจะตรวจร่างกายอย่างละเอียด รวมทั้งตรวจดูน้ำอสุจิในช่องคลอด หรือสารคัดหลั่งต่างๆ พร้อมทั้งให้กินยาคุมฉุกเฉินและยาต้านไวรัสเอดส์ และสุดท้ายให้นำเรื่องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่ที่เกิดเหตุ หากไม่สบายใจที่จะคุยกับพนักงานสอบสวนชาย ในกรณีที่ผู้เสียหายเป็นผู้หญิง ก็สามารถขอคุยกับพนักงานสอบสวนหญิงได้